อยากตรวจสอบอยากเช็คให้ดีก่อนจะยื่นภาษี สวัสดีครับพี่หนอม TAXBugnoms ครับเรายังอยู่กันที่ซีรีส์ยื่นภาษีออนไลน์เหมือนเดิมครับผมสำหรับคลิปนี้ครับพี่หนอมเชื่อว่าหลายคนมีปัญหาแบบนี้ครับไม่รู้ว่าจะเอาค่าลดหย่อนอะไรมากรอกมีอะไรต้องนำส่งไปแล้วบ้างหรือมีอะไรที่สรรพากรรู้ข้อมูลเราบ้างอยากรู้อยากตรวจสอบอยากเช็คให้ดีก่อนจะยื่นภาษีตรวจสอบได้ที่นี่แล้วครับกับระบบที่ชื่อว่า My Tax Account ครับผมถ้าอยากรู้ว่าระบบนี้ทำงานยังไงและเราจะได้ข้อมูลอะไรบ้างกดติดตาม TAXBugnoms แล้วไปฟังกันเลยครับเอาละครับเกริ่นซะยิ่งใหญ่เลยนะครับจริงๆก็จะพามารู้จักกับระบบนี้นะครับคือระบบ My Tax Account ครับหรือระบบตรวจสอบค่าลดหย่อนครับซึ่งเขาเพิ่งปรับปรุงระบบใหม่ครับหน้าตาต่างๆเนี่ยก็เปลี่ยนไปเป็นแบบนี้เลยครับเวลาจะเข้าสู่ระบบนะครับหน้าจอตรงนี้นะครับก็ให้กรอกเลขประจำตัวผู้เสียภาษีนะครับก็คือเลขบัตรประชาชนนั่นแหละครับแล้วก็รหัสผ่านที่เราใช้ยื่นแบบกรอกเข้าไปได้เลยครับเมื่อกรอกเข้าไปแล้วนะครับเขาก็ให้เรากรอกเลข Laser ไอ ดี ที่อยู่หลังบัตรประชาชนนะครับเตรียมข้อมูลให้พร้อมนะครับก็กรอกข้อมูลตัว Laser ไอ ดี หลังบัตรเข้าไปเลยนะครับอันนี้พี่หนองก็มีอยู่ในมือนะฮะดูอยู่ก็ตัวเลขเลือนลางเหลือเกินนะครับเดี๋ยวกรอกเข้าไปดูครับก่อนจะเข้าสู่ระบบไปดูนะครับอธิบายนิดนึงครับระบบ My Tax Account ตัวใหม่เนี่ยทางด้านขวาเนี่ยเขาบอกแล้วว่าตัวนี้เนี่ยมันจะบอกทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นการตรวจสอบและก็เตรียมข้อมูลในการยื่นภาษีนะครับตรวจสอบประวัติการยื่นแบบ เก้าศูนย์เก้าหนึ่ง นำส่งเอกสารผ่าน My Tax Account ได้ด้วยแล้วก็ตรวจสอบสถานะขอคืนภาษีรวมถึงพิมพ์แบบรับใบเสร็จรับเงินได้ทั้งหมดเลยนะครับนี่คือคำโปรยที่เขาบอกไว้ก่อนเราเข้าสู่ระบบเดี๋ยวเราเข้าสู่ระบบไปดูกันครับว่าทำได้จริงตามนั้นหรือเปล่าครับผมกดเข้าสู่ระบบเข้าไปนะครับก่อนจะเข้าสู่ระบบนะครับเขาก็จะมีให้ส่งรหัส โอ ที พี มาที่เบอร์โทรศัพท์ของเรานะครับเราก็ให้เขาส่งมานะครับพอกรอก โอ ที พี เรียบร้อยนะครับก็ยืนยันได้เลยนะครับผมเอาละครับมันขึ้นมาที่หน้าจอนะครับเป็นข้อมูลส่วนตัวของพี่หนอมเองนะครับก็คือจะเห็นนะครับว่ามีข้อมูลเรื่องของปีภาษีนะครับนี่ครับพอปีหกสามยื่นเสร็จแล้วนะครับก็จะมีข้อมูลนะบอกว่ายื่นแบบสำเร็จแล้วปีหกสาม หกสองยื่นเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่าปีหกสี่เมื่อกี้นะยังไม่ได้ยื่นฉะนั้นถ้าจะตรวจสอบข้อมูลแล้วก็ยื่นแบบนะครับสามารถกดตรงนี้ได้เลยครับที่เมนูเขาครับตรวจสอบข้อมูลและยื่นแบบครับกดเข้าไปเลยครับผมเอาละครับเข้ามาที่หน้านี้นะครับก็เห็นแล้วนะครับว่ามันจะมีข้อมูลอยู่สี่ส่วนนะครับส่วนแรกคือค่าใช้จ่ายส่วนตัวส่วนที่สองคือส่วนของเบี้ยประกันส่วนที่สามคือการลงทุนและการออมแล้วก็ส่วนท้ายคือเงินบริจาคนะครับส่วนของค่าใช้จ่ายส่วนตัวเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการลดหย่อนนะครับส่วนตัวและครอบครัวไม่ว่าจะเป็นบิดามารดาผู้มีเงินได้นะครับก็คือพ่อแม่ของเราหรือว่าพ่อแม่ของคู่สมรสที่มีเงินได้แล้วก็ตัวของคู่สมรสแล้วก็บุตรนะครับตรงนี้ก็จะขึ้นข้อมูลมาให้เรานะครับส่วนที่สองนะครับมาดูที่เบี้ยประกันกันบ้างนะครับสำหรับเบี้ยประกันเนี่ยเขาก็จะแยกออกมาให้เราเลยครับว่าเป็นเบี้ยประกันอะไรบ้างนะครับมีทั้งเบี้ยประกันชีวิตเบี้ยประกันชีวิตแบบบำนาญเบี้ยประกันสุขภาพนะครับแล้วก็เบี้ยประกันสุขภาพพ่อแม่ด้วยนะคือเอามาครบทุกแบบเลยดังนั้นข้อมูลของเบี้ยประกันตรงนี้ก็จะครบถ้วนเหมือนกันที่พร้อมเรายื่นภาษีเลยหน้าที่ของเราทำอะไรนะครับเวลาเห็นข้อมูลแบบนี้แนะนำให้ตรวจสอบข้อมูลนะครับว่าครบถ้วนตามที่เรามีหรือเปล่านะครับถ้าครบถ้วนเนี่ยก็แปลว่าข้อมูลจากบริษัทประกันทั้งหมดที่เราทำไว้เนี่ยมันถูกส่งมาที่สรรพากรแล้วก็สบายใจได้ยื่นภาษีได้ง่ายขึ้นครับมาดูอีกส่วนหนึ่งนะครับเป็นส่วนของการลงทุนและการออมกันบ้างนะครับตอนนี้นะครับสิ่งที่มีนะครับล่าสุดก็จะมีกบข แล้วก็มีดอกเบี้ยเงินกู้ยืมบ้านนะใครที่มีดอกเบี้ยเงินกู้ยืมบ้านนะครับตั้งแต่ปี หกสี่นะครับข้อมูลตรงนี้เนี่ยก็จะถูกส่งให้กับทางกรมสรรพากรเช่นเดียวกันนะครับส่วนของพี่หนอมไม่มีนะครับพี่หนอมก็จะมีกอชนี่สะสมเข้าไปนะครับ หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อย นะครับแล้วก็มีประกันสังคมเนาะเข้าไป ห้าพันหนึ่งร้อย อันนี้คือข้อมูลที่ดึงมาจากกอชและประกันสังคมก็จะขึ้นมาให้เรานะครับถ้าขึ้นมาแบบนี้เนี่ยอันนี้เดานะอนาคตเนี่ยอาจจะมีข้อมูลของกองทุนต่างๆครับไม่ว่าจะเป็น เอส เอส เอฟ อาร์ เอฟ พวกนี้เนี่ยในอนาคตเนี่ยน่าจะได้เห็นกันนะครับก็รอติดตามดูแล้วกันนะว่าจะมาจริงหรือเปล่านะครับผมส่วนนี้เป็นส่วนของการลงทุนและการออมนะครับมาดูส่วนสุดท้ายครับคือของบริจาคครับสำหรับเงินบริจาคต้องบอกแบบนี้นะครับในส่วนของข้อมูลบริจาคที่เข้ามาเนี่ยมันจะเป็นบริจาคที่ผ่านระบบ e-donation เท่านั้นนะครับงั้นใครที่บริจาคผ่านระบบ e-donation เนี่ยข้อมูลตรงนี้จะขึ้นมาครบถ้วนเลยโดยปีที่แล้วเนี่ยจริงๆพี่หนอมแอบทดสอบดูส่วนตัวคือลองบริจาคผ่านระบบ e-donation ทุกเดือนนะพยายามบริจาคบริจาคเข้าไปแล้วก็มีบริจาคข้างนอกบ้างแหละแต่ว่าน้อยลงมากเลยฉะนั้นอะไรก็ตามที่บริจาคเป็น e-donation ได้จะบริจาคแล้วก็มาลองเช็คข้อมูลดูก็ปรากฏว่าข้อมูลการบริจาคทั้งหมดเนี่ยเข้ามาครบถ้วนระบบ MyTAXAccount ครับจะแยกให้ครับว่าอันไหนเป็นเงินบริจาคสองเท่าอันไหนเงินเงินบริจาคเท่าเดียวด้วยซึ่งสะดวกกับเรามากๆในการใช้ข้อมูลในการยื่นภาษีต่อไปครับถ้าสมมุติว่าเราตรวจเช็คข้อมูลทั้งหมดตรงนี้เรียบร้อยแล้วแล้วรู้สึกว่าโอเคเฮ้ยมันตรงกับที่เรามีไม่มีอะไรผิดพลาดเนี่ยเราจะใช้ข้อมูลนี้ในการยื่นภาษีเนี่ยก็สามารถทำได้นะครับเพียงแค่เลื่อนมาตรงด้านล่างนี้แล้วก็ติ๊กตรงนี้ครับใช้ข้อมูลชุดนี้ในการกรอกแบบแต่นี่เขาบอกนะท่านยังสามารถแก้ไขแบบภายหลังได้คือดึงข้อมูลไปกรอกแต่ว่าสามารถแก้ได้นะครับทีนี้เดี๋ยวพี่หนอมพาไปยื่นแบบกันดูครับจากข้อมูลตรงนี้นะครับก็คลิกตรงนี้เลยครับเริ่มการยื่นแบบมันก็จะเข้ามาที่หน้ายื่นแบบเลยนะครับก็คือไม่ต้องล็อกอินอีกครั้งหนึ่งแล้วแล้วเราก็แค่เลือกสถานะนะครับว่าเป็นอะไรแล้วก็เลือกถัดไปได้เลยครับในส่วนของฝั่งเงินได้มันไม่ได้มานะครับเนื่องจากว่ามันเป็นแค่ข้อมูลของฝั่งลดหย่อนเนอะดังนั้นเราก็กรอกข้อมูลเงินได้ของเราตามปกติเข้าไปครับเมื่อกรอกข้อมูลเงินได้เราเรียบร้อยนะครับอันนี้เป็นข้อมูลสมมุตินะครับเราสามารถกดเข้าไปดูของข้อมูลค่าลดหย่อนครับซึ่งพอกดมาที่หน้าค่าลดหย่อนแบบนี้นะครับเราจะเห็นว่านี่ครับข้อมูลจาก My Tax Account ครับเข้ามาทั้งหมดแล้วนะฮะในแต่ละช่องที่เมื่อกี้เรามีเลยครับซึ่งตรงนี้นะครับต้องบอกแบบนี้ด้วยว่ามันสามารถเปลี่ยนแปลงได้นะครับสมมุติว่าไม่ครบเช่นฝั่งของเงินบริจาคพี่หนอมจะบอกเฮ้ยมันมีนอกจาก e-donation ด้วยอย่างที่เมื่อกี้บอกไปนั้นต้องเติมเข้าไปด้วยสมมุติมีบริจาคข้างนอกอีกหมื่นหนึ่งก็แก้ตัวเลขเข้าไปได้เลยครับตรงตรงนี้กลายเป็น หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย แบบนี้สามารถแก้ได้เลยแล้วก็ส่วนของเงินบริจาคสองเท่านี้เคยพูดไปแล้วในคลิปก่อนหน้านี้นะครับแต่ย้ำอีกทีนึงก็คือส่วนของเงินบริจาคสองเท่าเนี่ยตัวเลขที่กรอกตรงนี้เนี่ยคือตัวเลขที่ก่อนคูณสองนะครับเป็นตัวเลขตามปกติเดี๋ยวระบบจะคูณให้อีกทีนึงครับหลังจากนั้นครับถ้าเรียบร้อยแล้วสมมุติว่ากรอกถูกต้องแล้วนะเราก็กดถัดไปแล้วก็ไปเช็คข้อมูลกันดูครับเอาละครับข้อมูลทั้งหมดนะครับก็จะมาที่หน้านี้นะครับแล้วก็สรุปการยื่นภาษีให้เราเลยซึ่งจะเห็นว่านะครับในการใช้ระบบ My Tax Account เนี่ยมันช่วยให้เราประหยัดเวลามากขึ้นโดยที่ไม่ต้องไปตรวจสอบแล้วก็รวมถึงข้อมูล My Tax Account เนี่ยมันตรงกับฐานข้อมูลที่สรรพากรเขามีนั้นถ้าตัวเลขมันตรงกันสำหรับคนที่ขอคืนภาษีเนี่ยเอกสารพวกนี้จะไม่โดนตรวจเพิ่มละเมื่อกี้อย่างเช่นลดหย่อนบริจาคถ้าสมมุติว่ามันตรงกันเลยนะครับเชื่อเลยสรรพากรไม่ขอหลักฐานการบริจาคละโดยปกติแล้วอย่างเบี้ยประกันเนี่ยปัจจุบันก็ไม่มีการขอเอกสารหนังสือรับรองการชำระเบี้ยประกันแล้วเพราะว่าโดยส่วนใหญ่บริษัทประกันส่งให้ตรงอยู่แล้วอย่างเงี้ยครับก็จะช่วยให้เรา สามารถกรอกได้สะดวกขึ้น แล้วก็ถูกตรวจสอบเอกสารน้อยลง แปลว่าในอนาคตเราอาจจะได้เห็นอะไรดีๆ มากขึ้นในการกรอกข้อมูลลดหย่อนภาษี และในอนาคตฮะไม่แน่พี่หนอมอาจจะไม่ต้องมาทำคลิปสอนการยื่นแล้ว เพราะว่าสุดท้ายแล้วข้อมูลทุกอย่างมันถูกลิงก์ไปที่สรรพากรแล้ว เราแค่มาเช็คแล้วก็ยื่น อาจจะเหลือจาก สิบ กว่าคลิปเนี่ยเหลือแค่คลิปเดียวก็ได้นะครับ ใครจะรู้นะครับผมเอาละฮะทั้งหมดก็มีเท่านี้นะครับดังนั้นถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ครับอย่าลืมฮะฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับพี่หนอมด้วยนะครับรวมถึงกดติดตาม TAXBugnoms ไว้ด้วยครับแล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ